มีน้องถามมานะคะว่าเซนเซ นี่นะคะ ข้อความจากน้องใน ไลน์ นะคะ น้องไลน์มาถามเซนเซว่าเซนเซคะหนูได้เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นกับออยเซนเซในคอร์สนี้ค่ะอ่านะคะคอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่งพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นนะคะในคอร์สนี้เนี่ยเซนเซสอนเรื่องฮิรางานะคาตาคานะนะคะแล้วก็มีเรื่องของการทักทายแถมไปให้ด้วยแล้วน้องเนี่ยนำไปใช้ค่ะน่ารักมากนะคะแต่เกิดปัญหากับชีวิต <laughs> ปัญหาอะไรเซนเซหนูนำคำทักทายเซนเซสอนไปใช้มันเกิดปัญหายังไงคะปัญหาก็คือ คนญี่ปุ่นชมว่าเก่งค่ะเออน้องเล่าให้ฟังนะคะว่าหนูเนี่ยจำคำทักทายโอไฮโอโกไซมัสอ่าคำแรกเลยนะคะที่เซสอนสวัสดีตอนเช้าค่ะโอไฮโอโกไซมัสแต่แล้วคนญี่ปุ่นตอบกลับมาว่าว้า日本語が上手ですね日本語が上手ですねหมายความว่าภาษาญี่ปุ่นเก่งจังเลยนะคะเนี่ยทีนี้หนูไปต่อไม่เป็นค่ะเนี่ยแหละค่ะปัญหาของชีวิต <laughs> หนูเปิดคำทักทายดูแล้วมันไม่มีสอนตอบคำชมเลยค่ะเซนเซอ่ะนะคะคำทักทายในคอร์สหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะที่เซนเซเอ่อเสริมไปให้เนาะ นี่หน้านี้เลย นี่เลยนะคะคำทักทายแถมไปให้สองหน้าเลยแต่ว่าเซนเซคะมันไม่มีอันไหนเอาไว้ตอบคำชมเลยค่ะ <laughs> หนูต้องการประโยคตอบคำชมเออมีคำว่าอาริกาโตไซมัสใช้ได้ไหมส่วนตัวนะคะเซนเซคิดว่าใช้ได้ไม่ได้ถือเป็นการหยิ่งทะนงหรืออย่างใดนะคะความคิดเห็นเซนเซคือเราขอบคุณที่เขาอุตส่าห์ชมเราเราไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเรายอมรับนะว่าเราเก่งภาษาญี่ปุ่นใช่ป่ะเออการที่คนญี่ปุ่นชมว่าเราเก่งภาษาญี่ปุ่นนะคำแรกที่ตอบไปเนี่ยเซนเซคิดว่าตอบขอบคุณนั่นแหละ กลางๆที่สุดเหมาะสมที่สุดนะคะเราไม่ได้ขอบคุณเพราะว่าเรายอมรับว่าเราเก่งแต่เราขอบคุณในสิ่งที่เขาชมเราเออขอบคุณที่เขามีน้ำใจชมเรานั่นเองนะคะแต่ทีนี้ถ้าน้องๆบอกว่าหนูอยากได้ประโยคถ่อมตัวค่ะ ใช้คำนี้ต่อเลยนะคะเซนเซ เตรียมมาให้ห้าประโยคอ่ะอันแรกก่อนก็คือคำว่าทนเดโมไนเดส อ่าขอบคุณก่อนนะคะอาริกาโตไซมัสขอบคุณที่ชมนะคะแล้วก็ตามด้วยคำนี้เลยทนเดโมไนเดสทนเดโมไนเดสหมายความว่าไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะอ่ะอันนี้ก็จะเอ่อเป็นการถ่อมตัวที่น่ารักขึ้นอีกนะคะอาริกาโตไซมัสทนเดโมไนเดสอีกประโยคนึงค่ะใกล้เคียงกันเลยนะそんなことはないですอ่าそんなことはないですก็คือไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะอ่านะคะไม่ขนาดนั้นหรอกอาริกาโตไซมัสそんなことはないですอีกคำหนึ่งเอาตรงๆเลยหนูพูดได้แค่คำทักทายเท่านั้นค่ะอ่าเราก็จะพูดว่ามาดะไอซาจุชิกะฮานาเซมาเซ็งยาวนิดนึงนะคะถ้าอยากพูดเป็นต้องฝึกเยอะๆนะมาดะไอซาจุชิกะฮานาเซมาเซ็งนะคะหมายความตรงตัวเลยว่าเอ่อพูดได้แค่คำทักทายเท่านั้นเองค่ะอันนี้แสดงว่าโมแล้วประโยคนี้มันไม่ใช่คำทักทายทำไมแกพูดได้มีไวยากรณ์จัดเต็มมาเลยนะคะไวยากรณ์ชิกะบวกฮานาเซมาเซนด้วยนะคะฮานาชิมัสนะคะหมายความว่าพูดในประโยคนี้เนี่ยฮานาชิมัสเปลี่ยนเป็นฮานาเซมัสรูป สามารถเออนะคะ หมายความว่าพูดได้ แต่ทีนี้ชิกะบวกมาเซนก็จะหมายความว่าแค่เท่านั้นเอง พูดได้แค่ไอซัสึหมายความว่าคำทักทายค่ะมาดะก็คือแปลว่ายัง ยังพูดได้แค่คำทักทายเท่านั้นเองค่ะมาดะไอซัสึชิกะฮานาเซมาเซนหรือแบบที่สี่เอาแบบสั้นๆนะคะมาดะเบงเคียวจูเดสอ่ามาดะก็คือยังเหมือนกันเลยกับประโยคที่แล้วนะคะเบงเคียวหมายความว่าเรียนใส่คำว่าจูเข้าไปข้างหลังก็แปลว่ากำลังเรียนอยู่นะคะมาดะเบงเคียวจูเดสอ่าก็กำลังเรียนอยู่นะคะพูดแก้เขินได้นะคะส่วนประโยคที่ห้าเอ่อเป็นประโยคที่เอ่อดูฟังดูแล้วเราเป็นคนที่เอ่อพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมโคเรคาราโมกัมบาริมัสありがとうございますขอบคุณก่อนก็ได้นะคะありがとうございますこれからも頑張りますこれからもจากนี้ไปก็จะ頑張りますอ่า頑張りますคือเราจะพยายามค่ะเราจะสู้ๆตั้งใจต่อไปค่ะโคเรคาราโมกัมบาริมัสอ่ะฝากเอาไว้นะคะห้าประโยคเอาไว้พูดตอบเวลาที่คนญี่ปุ่นชมเราว่าภาษาญี่ปุ่นเก่งจังเลยทีนี้ไม่รู้จะพูดอะไรตอบนะคะเอ่อเลือกไปใช้ได้เลยส่วนใครที่มีประโยคอื่นๆมาเพิ่มเติมนะคะก็คอมเมนต์บอกเซนเซได้เลยนะคะเมื่อต้นคลิปนะคะเซนเซพูดถึงคอร์สนี้ก็ฝากไว้ด้วยเลยแล้วกันนะคะคอร์สพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นหนึ่งศูนย์หนึ่งเป็นคอร์สเรียนฟรีน้องๆสามารถโหลดชีตมาแล้วก็เข้าเรียนได้เลยมีสอนสิบห้าคาบแบบจัดเต็มหรือว่าถ้าสนใจ แบบเป็นรูปเล่มที่เซนเซถืออยู่เนี่ยอ่านะคะเซนเซมีบริการปริ้นนะคะแล้วก็ส่งไปถึงหน้าบ้านน้องๆราคาหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะคะอันนี้น้องๆกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยพิเศษสำหรับน้องๆที่อุดหนุนรูปเล่มออยเซนเซนะคะ <laughs> เออนี่เลยนี่เลยเซนเซแถมให้นะคะเป็นสมุดคัด อาร์ อี เวล จ้าอ่าข้างในก็จะเป็นเนื้อกระดาษดีมากเลยนะคะเอาไว้คัดตัวอักษรเนาะตัวฮิรางานะคาตาคานะคันจิก็ได้แถมไปกับชีทรูปเล่มอันนี้นะคะอ่ะถ้าใครอยากได้อันนี้ไม่มีขายแยกนะคะจะต้องสั่งชีทรูปเล่มไปค่ะใครเรียนจบคอร์สนี้ไปแล้วไม่เป็นไรเอาให้น้องๆนะคะ <laughs> เอาให้พี่ๆน้องๆที่บ้านเนี่ยเอ่อเข้ามาเรียนด้วยกันกับออเซนเซด้วยก็ได้นะคะโอเคขอบคุณน้องๆที่แนะนำออเซนเซต่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะวันนี้เซนเซไปก่อนแล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกก็ถามมาได้ใน ไลน์ ออเซนเซได้เลยนะคะโอเควันนี้เซนเซไปก่อนแล้วค่ะมาตาคอนโดเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ